ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่กับน้องจูนนะครับที่ไร่ธารธรรม จังหวัดเลยนะครับที่นี่ มีชื่อเสียงในเรื่องของการเลี้ยงเป็ดแล้วก็เป็นเป็ด ที่มีไข่ที่มีคุณภาพเป็นเป็ดอินทรีย์ด้วยนะครับ น้องจูนเลี้ยงเป็ดมาเป็นเวลาประมาณ3 ปีเริ่มจาก ที่ไม่เคยเลี้ยงไม่เคยทำไม่เคยรู้อะไรเลยแต่ว่า3 ปีที่ผ่านปัญหาผ่านการเรียนรู้ผ่านการแก้ปัญหาผ่านประสบการณ์วันนี้พูดได้เลยนะครับว่าที่นี่รู้จริงรู้แจ้งในเรื่องของการเลี้ยงเป็ดเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่มีความสนใจที่จะเลี้ยงเป็ดไข่อินทรีย์ แล้วก็มีวิธีการที่จะทำให้เป็นไข่ที่มีคุณภาพวันนี้น้องจูนจะมาบอก เทคนิควิธีการเลี้ยงเป็ดตั้งแต่เรื่องของการเลือกสายพันธุ์เรื่องของการจัดพื้นที่เรื่องของการจัดการเรื่องของอาหารเรื่องของไข่ทุกเรื่องอย่างไม่มีปิดบังเลยนะครับ
อย่างแรกก็คือว่าเป็ดที่จูนเอาเข้ามาที่เลี้ยงในไร่ธารธรรมอย่างแรกคือเป็นเป็ดสาวพร้อมไข่ค่ะอายุประมาณ5เดือนเคล็ดลับที่เป็น5เดือนเพราะว่าถ้าเราเอาเป็ดที่เอามาแล้วไข่เลยเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ค่ะว่าแต่ละฟาร์มที่เขาเอามาเนี่ยมันเพิ่งออกไข่จริงหรือเปล่าเป็นการลดความเสี่ยงเราด้วยว่าเราได้เป็ดที่เป็ดสาวจริงๆก็คือเอาเป็ด5เดือนมาแล้วก็ขุนเขา1เดือนก่อนที่จะออกไข่เพื่อที่ว่าให้เป็ดเขาปรับสภาพตามระบบนิเวศถ้าจากลูกเป็ดเลยใช่ไหมคะคือราคาประมาณสัก20บาท35แล้วแต่พื้นถิ่นที่ซื้อใช่ไหมคะแต่ว่า
ครับ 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 ครับ
ยิ่งเราไม่เคยเลี้ยงเป็ดมาก่อนเนี่ยโอกาสที่เขาจะอยู่รอดประมาณ5เดือนเนี่ย จะอยู่รอดถึงหรือเปล่าอย่างที่2คือว่าระยะเวลาในการออกไข่คือ5เดือนนี้เราจะไม่มีรายรับเข้ามาเลย
อืม
แล้วก็อย่างต่อไปคือว่าอาหารก็คือเราก็ต้องมีแบบพวกหอยต่างๆให้คือให้อาหารตามสภาพแวดล้อมแต่ว่าเราต้องเสียเวลาเกือบ5เดือนอีกอย่างหนึ่งคือวัคซีน ต้องฉีดก่อนที่เขาจะไข่เนี่ยประมาณ3เข็มเท่ากับว่าถ้าคุณเลี้ยง500ตัว
ครับ
ต้องจับเป็ด3ครั้งคูณ500ก็ 1,500 ครั้งคือแต่อย่างของจูนเนี่ยคือว่าเอาเป็ดสาวพร้อมไข่มาเพื่อที่ว่าประหยัดเวลาแล้วก็ได้ทำโรงเรือนที่ถูกต้องตามระบบสำหรับออกไข่เลยถ้าสมมติว่าเป็นเป็ดลูกเป็ดตัวเล็กๆมาเนี่ยโรงเลี้ยงการเลี้ยงอาจจะไม่ใช่เป็นโรงเรือนแบบนี้
ครับ
ค่ะอัตราความเสี่ยงจะน้อยกว่า
ครับ อัตราความเสี่ยงครับแล้วก็ความยุ่งยากในการจัดการหลายเรื่องไม่ต้องมายุ่งยาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า รายได้ จากการขายไข่จะมาเร็ว ไม่ต้องรอถึง6
ใช่ค่ะ
เดือน
ใช่ค่ะ
แค่เดือนเดียว
ใช่ค่ะแต่ที่บอกว่าที่ต้องเอาแบบมาขุนเขา1เดือนก่อนเนี่ยเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่าเป็นเป็ดสาวจริงๆแล้วอย่างที่ 2ก็คือว่าให้ปรับตามสภาพอากาศให้เขาชินกับอาหารของเราอาหารตามสูตรที่เราคิดว่ามันลดต้นทุนต่ำแล้วก็เรามีในท้องถิ่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้
ครับ ครับ ครับ
พอเป็นแบบนั้นปุ๊บเราก็จะเขาเรียกว่าเป็ดเขาจะชินแล้วเป็ดพันธุ์เนี้ยค่ะอาหารได้ให้แบบไหนต้องให้แบบเดิมถ้าวันนึงให้แบบนี้อีกวันนึงให้แบบนี้ไข่เขาก็จะเหมือนนับหนึ่งใหม่ตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
มันจะสวิงเลย
ใช่ค่ะ เป็ดสายพันธุ์นี้คือกากีแคมเบลข้อดีคือไข่สวยไข่ดก
ครับ
ข้อเสียคือว่าเขาจะ sensitive เขาจะอุ้งสังเกตอุ้งเท้าของเป็ด จะไม่อุ้งเท้าใหญ่เหมือนกับเป็ดเทศ เป็ดเทศเนี่ยจะทนต่อสภาพแวดล้อมพันธุ์ไร่ทุ่งก็จะเลี้ยงพันธุ์นี้ค่ะ
อืม
แต่ว่าวิธีการเลี้ยงจะแตกต่างกันออกไป
ครับ ครับ น้องจูนซื้อมาตอน5 เดือน ราคาตัวหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าราคาทั่วไปประมาณ 165 ขึ้นอยู่กับว่าหาได้จากที่ไหนแล้วราคาเป็ดจะถ้าซื้อช่วงราคาไข่ตกราคาเป็ดก็จะไม่สูงประมาณ 140 150แต่ของจูนอะ
ครับ
ราคาแพงกว่าที่อื่นเพราะว่าจูนเอาที่ที่เขาแบบว่ามีการการันตีว่ามีฉีดวัคซีนให้ครบเพราะว่าเป็ดคือสัตว์ปีกความเสี่ยงเราต้องมีภูมิคุ้มกันคือวัคซีนต้องฉีดให้ครบคือจูนจะถ้าวัคซีนไม่ครบจูนจะไม่ให้เอาเข้าไร่เพราะว่ามันจะเป็นปัจจัยเสี่ยงให้กับเป็ดรุ่นอื่นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ตอนนี้ก็คือเลี้ยงมา เข้าปีที่3แล้ว
อันนี้รุ่นที่2แล้วค่ะ
นี่รุ่นที่2แล้วทีนี้วิธีการกับปัญหาที่เคยเจอครับ
ค่ะก็เล่าก่อนนะคะว่าก่อนที่จะเป็นโรงเรือนแบบเนี้ยก็คือเมื่อก่อนเนี่ยก็คือตั้งอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามค่ะก็จะมีแต่สแลนแล้วก็ไม้ไผ่ปักปักตอกตอกเฉยๆค่ะก็คือว่าเราก็เอาตามเอาง่ายเปิดตาม
ครับ ครับ
YouTube เอาง่ายแต่ปรากฏว่า เป็ดเขาก็อยู่ได้ค่ะแต่ว่ามันไม่ออกไข่ตามเกณฑ์ที่ควรจะไข่อย่างสมมติเลี้ยง 1,200 ตัวเนี่ยมันจะควรสักประมาณเกือบ30แผงขึ้นไปแต่เนี้ยไข่ไม่ถึง10แผง
ปกติมันจะกี่เปอร์เซ็นต์ของจำนวนเป็ดฮะไข่เนี่ย
ถ้าเป็นเป็ดสาวเนี่ยประมาณ 80% เลยค่ะ
80%
ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวหรือหน้าธรรมดานะแต่ถ้าหน้าฝนก็จะประมาณ
ครับ
60-70% เนี้ยค่ะก็คือเราก็เลยคิดว่ามันไม่ถึงครึ่งจุดคุ้มทุนไม่ได้แล้วเราก็ไปดูสาเหตุว่าเป็นเพราะอะไรเพราะว่าเรายึดอาชีพนี้เราก็ต้องรู้ว่าต้นสายปลายเหตุเพราะอะไร
ครับ
ไปปรึกษาปศุสัตว์ว่าถ้าเป็ดเขาจะออกไข่ให้ได้ตามเกณฑ์เนี่ยต้องเป็นยังไงก็คือคุณค่าทางโภชนาการของไข่ต้องมีโปรตีนวันหนึ่งกี่เปอร์เซ็นต์ 18% ต่างๆแล้วเราก็ไปดูก็ครบแล้วแสดงว่าต้นเหตุมันมาจากที่การเลี้ยงที่ว่าเอาทุกอย่างที่กินข้าวที่ฟักไข่ที่ให้น้ำอยู่ที่เดียวกันหมด
ครับ อืม
พอมันชื้นปุ๊บเป็ดพอมันสกปรกหรือบางทีที่บอกเขาว่ามีแต่สแลนไม่มีหลังคาฝนตกทีเป็ดก็ตกใจไข่ก็ลดก็มีความเสี่ยงหมดเลยแล้วทีนี้พอเราอยู่ในที่ไร่มันติดภูเขามีสุนัขบ้างมีงูบ้างเขาตกใจพอตกใจปุ๊บความเสี่ยงแล้วเขาก็ไข่ก็ลดลงก็เลยอ๋อแสดงว่าต้นเหตุคือโรงเรือนเราไม่เป็นระบบไม่ได้มาตรฐานถ้าเป็นระบบฟาร์ม
ครับ อืม ครับ
100% จริงๆเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนแบบที่ให้อาหารแล้วก็มีวงล้อตั้งแค่นั้นแล้วก็ให้เป็ดเขากินมันก็ดีในระดับหนึ่งคือว่าไข่เขาสะอาดเป็นระบบแต่ว่าเป็ดมันจะเครียดคือเป็ดเขาเป็นสัตว์ที่จะต้องเล่นน้ำตามพฤติกรรมเขาโดยธรรมชาติค่ะแต่ว่าถ้าเราเล่นน้ำได้ไหมแต่ว่าแยกโซนเขาตามเกณฑ์ปศุสัตว์เนี่ยขอแค่คุณมีระบบการจัดการแค่ว่าเปียกแห้งระบบบำบัดน้ำอะไรเงี้ยคือได้จูว่าพอเป็นระบบแบบนี้ปุ๊บมันก็เหมือนเป็นการเอาข้อดีระบบฟาร์มคือเรื่องของความสะอาดแล้วก็ข้อดีของระบบไร่ทุ่งคือว่ามีที่เล่นน้ำให้เป็ด
ครับ ครับ
แล้วก็กลายเป็นว่าไข่สะอาดนะคะก็คือจากที่เห็นก็คือว่าไข่เราไม่ต้องล้าง ก็สามารถนำไปขายได้แล้วก็
อืม ครับ
ถ้าเมื่อก่อน ไข่โดนน้ำ2 สัปดาห์เน่าแล้วแต่ว่าถ้าพอไข่ไม่โดนน้ำ2
ครับ
เดือน 1-2 เดือนเก็บได้
ครับ
ก็คือยืดอายุด้วย
ทีนี้โรงเลี้ยงในปัจจุบันที่ตอบโจทย์เลยซึ่งพอมาทำแล้วเนี่ยก็คือได้ผล เห็นเลย
ใช่
นะครับก็คือเป็นยังไงครับต้องแบ่งโซนยังไงครับ
ก็คืออย่างแรกแก้ปัญหาเลยค่ะว่าที่ความเสี่ยงเป็ดก็คือสุนัขกับสัตว์เลื้อยคลานใช่ไหมคะจูนก็จะมีการก่ออิฐบล็อกขึ้นมาค่ะรอบนอกก่ออิฐบล็อกขึ้นมาประมาณ4
ครับ ครับ
ก้อนเพื่อที่ว่าอันเนี้ยกันสัตว์เลื้อยคลาน
สี่ก้อน การสัตว์เลี้ยง
การพวกงูต่างๆคือถ้าเลยจากเนี้ยเขาก็เลื้อยยากแล้วแต่ว่าอันนี้ก็คือลูกกรงเนี่ยก็คือจะกันจากสุนัข
ครับ ครับอันนี้ก็คือทำรอบเลยเป็นโรงเรือนนะครับ
มี ใช่ค่ะเป็นโรงเรือน
มีหลังคา
ใช่ค่ะเป็น
กันฝนอย่างมิดชิดเลยครับ
ถ้าเป็นช่วงฤดูหน้าฝนเนี่ยบางที่จะไม่ออกไข่เลยเพราะเขาตกใจแต่ว่าของเราก็คือไม่ว่าฝนตกไงเขาก็หลบเข้ามาเหมือนเดิม
ครับ หลบเข้ามา
ใช่ค่ะ
อันนี้พื้นเทปูนเลยไหมครับหรือว่าเป็นดิน
อันนี้เป็นพื้นดินค่ะเพราะว่าถ้าเป็นพื้นปูนเขาจะมันจะอับแต่ว่าถ้าดินเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติธรรมชาติคือเขาจะดูดกลิ่นซับกลิ่นแล้วก็เหมือนความชื้นเขาจะดูดความชื้น
พื้นดิน ครับ ความชื้นขี้เป็ดอะไรมันก็จะ
เขาจะดูดจะซึมลงไปด้วยมีที่เทปูนเฉพาะตรงห้องแต่งตัวที่เดียวเลยค่ะ
ดูดครับ ครับ นะครับเดี๋ยวพามาดูนิดนึงมาทางนี้ดีกว่านะครับ
ได้ค่ะ
ปื๊ดนะครับ ก็จะเห็นว่าด้านนอกสุด ก็คือที่เล่นน้ำ
ใช่ค่ะ
นะครับ ที่เล่นน้ำนี่ก็ ทำไมต้องกั้นไอ้ รั้วให้เขาด้วยครับเพราะอะไรครับเพราะว่าไม่งั้นเขาจะไปเดินเที่ยวเหรอฮะ
เพราะ ใช่ค่ะคือจูนเคยแบบบางคนก็บอกว่าทำไมให้เป็ดเล่นน้ำน้อยจังเลยเรามาดูสรุปว่าเป็ดเขาเปลี่ยนคิวกันเล่นน้ำสังเกตว่าเป็ดจะไม่เล่นน้ำพร้อมกันเห็นไหมคะว่าพอเขาเล่นเสร็จปุ๊บเดี๋ยว4-5
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
ตัวเสร็จแล้วเขาก็จะเปลี่ยนคิวกันเล่นไม่ว่าจะ พื้นที่มากหรือน้อยแค่ไหนเขาก็เล่นจำนวนเท่าเดิมไม่ได้เล่นพร้อมกันที่เห็นข้างหน้าจะเป็น
ครับ
ห้องแต่งตัวค่ะที่เป็นห้องแต่งตัวเนี่ยเพราะว่าคือเวลาเล่นจากน้ำเสร็จใช่ไหมคะจุดสังเกตพฤติกรรมเป็ดเขาต้องมาสลัดขนแสดงว่าถ้าเรามีที่ให้เขาสลัดขนก่อนมาโซนแห้งโซนห้องอาหารเนี่ยจากที่เปียกตลอดเนี่ยก็ทำความสะอาดแค่อาทิตย์ละครั้ง
ครับ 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 ตรงนี้น้องจูนเรียกห้องแต่งตัว
เป็นห้องแต่งตัวให้เป็ดค่ะ
น่ารักมากนะครับ เพราะฉะนั้นเป็ดส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในห้องแต่งตัว
ค่ะช่วงเวลาตั้งแต่ทานอาหารเสร็จเนี่ยเขาจะใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าให้เขาได้เจอแดดบ้างด้วยแต่ว่าเคล็ดลับนะคะคือถ้าเป็นพื้นปูนเนี่ยต้องมีสแลนด้วยเพราะว่าเป็ดพันธุ์นี้ที่บอกว่าเท้าเขาจะเซนซิทีฟต้องให้เขาเจอแดดแค่
ครับ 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 ครับ
50% เพราะว่าถ้าร้อนเกินแล้วแบบพื้นปูนโดนความร้อนมากแล้วเท้าเขาอาจจะบาดเจ็บได้ไม่ให้โดนแดด
ครับ อ๋อแล้วตรงนี้เป็นที่กินน้ำใช่ไหมครับหรือว่ากินอะไรครับนั่นนะฮะ
ใช่ค่ะตรงนี้ก็คืออันนี้จะเป็นน้ำประปาคือที่ไร่เนี่ยจะให้น้ำประปาเป็ดเลยนะคะเพราะว่าอย่างแรกคือจะสะอาดแล้วก็รู้ที่มาของแหล่งน้ำแล้วก็จะทำเป็นระบบลูกลอยก็คือว่าเป็ดเนี่ยเขาจะแบบ
ครับ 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 ครับ
เปิดจะถ้าเขาจะกินน้ำเขาจะมากินตรงนี้ตลอดเขาจะรู้เลยค่ะว่าอันนี้คือที่ที่เขาจะต้องมากินน้ำไม่ให้แบบอาหารกับน้ำไม่ให้อยู่ที่เดียวกันเพื่อว่าให้เป็ดได้ออกกำลังกายคือถ้าเป็ดเนี่ยออกกำลังกายเยอะก็จะไม่ไข่แต่ว่าถ้าไม่ออกกำลังกายเลยก็จะไม่ไข่เหมือนกัน
ครับ อืม อ๋อ
ก็คือต้องมีการออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์นิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ แต่สังเกตเห็นว่าไอ้ตรงที่กินน้ำถัดจากพื้นปูนก็จะเป็นเหมือนกับเอา
เป็นไม้ไผ่คาดแล้วก็มีตะข่ายค่ะ
ไม้ไผ่ ตะข่ายเพราะอะไรครับ
เพราะว่าคือเหมือนคล้ายๆว่าให้เขาได้มี step เลื่อนด้วยแล้วก็เหมือนคล้ายๆว่า maintenance เหมือนแบบดูแลรักษาง่ายด้วยคือพื้นปูนมันร้อนตลอดอะค่ะแต่ไม้มันจะโดนแดดมันจะไม่ได้ร้อนมากด้วยนะเป็ดถ้าโดนแดดเหยียบเท้าทั้งวันเนี่ยเท้าเขาจะเจ็บค่ะ
ครับ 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 ถัดจากห้องแต่งตัวเข้ามาตรงนี้เป็นห้องอะไรครับ
เป็น ห้องอาหารค่ะ
ครับ
ห้องอาหารก็คือว่าพอเขาทานอาหารที่ให้เป็ดเนี่ยจะให้ตอนเช้ากับตอนเย็นค่ะตอนเช้าก็คือให้ก่อน9โมงตอนเย็นก็คือให้ก่อน6โมงเย็นตามหลักโภชนาการค่ะเขาบอกว่าเป็ดเนี่ยคือถ้าเป็ดกินจุหรือเป็ดอ้วนไม่ได้แปลว่าจะไข่เยอะนะคะคือเราต้องให้เป็ดมันสุขภาพดีให้มันสมบูรณ์อย่างเงี้ยค่ะก็คือว่าคือปศุสัตว์เขารับรองมาแล้วว่าเป็ดตามหลักเนี่ยกินแค่
ครับ ครับ ครับ
1.2 ถึง 1.5 ขีดคือเพียงพอถ้าเกินกว่านั้นก็คือเหมือนเราเปลืองเฉยๆไม่ใช่ว่ากินเท่าไหร่ก็ได้คือจำนวนเป็ดเท่านี้แล้วก็คูณจำนวน 1.5 ขีดเท่ากับว่าวันหนึ่งเราจะรู้ว่าเราต้องให้อาหารเป็ดกี่กิโลแล้วก็เราก็มาดูอาหารว่าโปรตีนครบไหมคือสมมุติว่า
ครับ ครับ
ถ้าลดต้นทุนให้แต่ลำอย่างเดียวลำก็โปรตีนไม่ถึงเป็ดก็จะออกไข่ไม่ตามจำนวนที่ต้องการเนี่ย
ระหว่างห้องแต่งตัวนะครับกับห้องอาหาร มีประตูกั้นอันนี้เปิดไว้ตลอดเวลาหรือว่าเปิดให้เข้าออกเป็นเวลาครับ
อันนี้ก็คือตรงประตูนี้จะเปิดตลอดเวลาค่ะแต่ว่าเอามากั้นสำหรับเวลาเราผสมอาหารเนี่ยค่ะก็จะให้น้องมาอยู่ตรงนี้ก่อนเพื่อจะได้ดูแลจัดการง่าย
ครับ เนี่ยอันนี้เป็นเทคนิคการจัดการที่เกิดขึ้นมาจากการเรียนรู้จริงนะครับ
จากปัญหาที่เราเจอค่ะ
ครับ พื้นของห้องอาหารก็จะเป็นพื้นดินแต่โรยแกลบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ ไม่มีกลิ่นเลยนี่คือใ
จุลินทรีย์ท้องถิ่นค่ะ
ช้จุลินทรีย์น้ำหมัก
มาจากลาขาวจากโคนไผ่ค่ะ
ครับ
มันในโรงเรือนไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลยอะค่ะ หนู
ใช้น้ำหมักค่ะก็คือเราใช้จุลินทรีย์ท้องถิ่นในการทำก็คือว่าจุลินทรีย์ท้องถิ่นเนี่ยจะมาจากลาขาวจากโคนไผ่แล้วก็ข้าวหุงไม่สุกค่ะไปเอาเชื้อไว้ประมาณ7วันแล้วพอได้ปุ๊บแล้วก็เอามาหมักกับน้ำตาลทรายอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
เหมือนพอจุลินทรีย์ดีเขากินเข้าไปปุ๊บเขาก็จะเหมือนจะไปทำลายจุลินทรีย์เสียในเป็ดพอถ่ายออกมาปุ๊บก็จะไม่มีกลิ่นเลยเป็นการรักษาที่ต้นเหตุเพราะว่าถ้าเราพ่นเฉพาะโรงเรือนเนี่ยบางทีเป็ดเขาก็ยังถ่ายมูลออกมาเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ก็ส่วนมากใช้สมุนไพรหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็คือเป็ดทานได้ในปริมาณที่มากเพราะว่ามันไม่เป็นอันตรายแล้วก็ต้นทุนต่ำด้วยค่ะ
อันนี้พฤติกรรมเขาก็คือหมายความว่าถ้าเขาหิวเขาก็จะมากิน
ใช่
แล้วอยากจะนอนพักผ่อนตรงนี้บ้างก็นอนแต่ถ้าอยากเล่นก็ไปนู่น
ใช่ค่ะ เล่นน้ำเหมือนคนนะคะมีห้องแต่งตัวห้องนั่งเล่นห้องดื่มน้ำห้องอาหารคือเป็ดเขาก็เป็นสัตว์มีสิ่งมีชีวิตเหมือนกันเราก็เลยคิดว่า
ครับ ครับ อืม ครับ
เอาตัวเองเหมือนเลี้ยงเหมือนลูกคือเราก็เลยคิดว่าถ้าสมมติถ้าเขามีความสุขยังไงเขาก็จะให้ผลผลิตที่
ใช่ใช่ใช่โอ้ ครับ
ที่ดี
เสร็จแล้วพอกลางคืนปุ๊บ
ก็จะเปิดตรงนี้ค่ะ จะมี
กลางวันเราปิดไว้นะครับประตูนี้
ใช่ค่ะกลางวันที่ปิดไว้เพราะว่าเพื่อความสะอาดแล้วก็ไม่ให้มันลงสกปรกตลอดเพราะว่าไข่เราจะไม่โดนน้ำอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะ
นะครับ ครับ ครับนี่สะอาดมากแห้งมาก
ค่ะ ค่ะ
อันนี้นี่คือห้องนอน
ใช่ค่ะห้องนอนก็เปิดประมาณหลัง6
ครับ
โมงเย็นแล้วก็จะเปิดตรงนี้แล้วก็จะเปิดไฟให้เป็ดด้วยนะคะ
ครับ ครับ
เพราะว่าเป็ดเขาเป็นสัตว์ที่ตกใจง่ายต้องมีไฟให้เขาแบบทั้งไล่ยุงด้วยถ้ามีแสงไฟเนี่ยเป็ดเขาจะแบบไม่ร้องค่ะ
อ๋อ พอเป็นห้องนอนปุ๊บก็เลยทำที่ให้ไข่ไว้ในนี้
ใช่ค่ะ
นะครับไข่ก็ใช้ไม่ต้องรองฟางก็ใช้แกลบเลย
ใช่ค่ะเคยใช้แบบรองฟางมาก่อนแต่ปรากฏว่าเหมือนบางทีมันเกี่ยวขาเขาพอเกี่ยวขาแล้วเดินไปตรงโรงน้ำตะขอรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนน้องเจ็บขาเราก็เลยงั้นเราลองเอาฟางออกปรากฏว่าเป็นแกลบแล้วมัน
ครับ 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 ครับ
work กว่า
นี่ก็จะสังเกตนะครับว่าไข่สะอาดมาก
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าไข่ในนี้แห้ง
ใช่ไม่โดนน้ำ
มูลเป็ด จากตรงนี้
ค่ะ
ลงในบ่อนั้นไหมครับหรือว่าลงในท่อบำบัดแล้วไปลงบ่อบำบัด
มูลน้องเป็ดตรงนี้นะคะจะลงตรงบ่อบำบัดค่ะแต่ว่าที่เป็ดเล่นน้ำตรงนี้จะขึ้นไปตรงลำไย
ครับ อ๋อครับ อ๋อ
พอจูนทำปศุสัตว์ปุ๊บจูนก็ไม่เคยได้ซื้อปุ๋ยอีกเลยเพราะว่าถ้าบางคนไม่มีปศุสัตว์เนี่ยเขาต้องเสียตังค์ซื้อ
อืม
มูลพวกมูลวัว3 ถุง 100อะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวนี้ก็เกือบ40
ครับ
บาทแล้วแต่ของจูนเนี่ยทำครั้งหนึ่งเกือบ20-30 ถุงปุ๋ย
ครับ
เราก็ลดต้นทุน อาหารของเป็ดคือเมื่อก่อนจูนให้หัวอาหาร 100% ตอนที่เราทำรุ่นแรกเราไม่รู้เลยทีนี้พอเราไปอบรมจากรุ่นพี่เราก็เลยแบบว่าถ้าเราใช้แต่หัวอาหาร 100% อ่ะโอกาสที่จะแบบรอดเนี่ยยากมากเพราะว่าราคาสูงแล้วถ้าเราผสมอาหารเองเราลดต้นทุนได้ถ้าจะมีก็มีแค่แบบบางอย่างแค่แบบประมาณ 10% ที่เราไม่สามารถหาได้ก็ใช้ของในไร่ที่เรามีลำอ่อนลำแก่แล้วก็มีปลาป่นมีดาวเรืองตักแห้งแล้วก็มีแหนแดง อย่างช่วงนี้จูนจะให้แหนแดงก็เป็นอาหารเสริมคือตักมาทีละ3กะละมังแล้วก็ให้เป็ดเขาจิกเล่นเพิ่มหรือว่าอย่างถ้าช่วงไหนเป็ดผัดขนหมายความว่าเขาจะไม่ออกไข่รังไข่เขาจะไม่ทำงานเหมือนเขาจะไปบำรุงซ่อมแซมร่างกายเขาเราก็ต้องเสริมพวกหยวกกล้วยแบบผสมกับหมักกับกากน้ำตาลให้เป็ดเพื่อให้เขาฟื้นฟูได้เร็วขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
สมมติว่ามีเกษตรมือใหม่อยากจะมาเลี้ยงเป็ดแล้วก็ จะทำรายได้ จากการเลี้ยงเป็ดให้เลี้ยงตัวเองได้3 ปีที่น้องจูนเลี้ยงมา รุ่นหนึ่งผ่านไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ได้ข้อสรุปไหมจากการเลี้ยงเป็ดประมาณเนี่ย 1,000 ตัวอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงครับ
จูนก็เหมือนได้ข้อสรุปว่าถ้าเลี้ยงเป็ดโดยที่คุณใช้หัวอาหาร 100% คุณขายไข่เป็ดสดอย่างเดียวแล้วก็คุณขายผ่านพ่อค้าคนกลางโอกาสที่จะรอดเนี่ยน้อยมากถ้าคุณไม่ได้เลี้ยงแบบเป็นหมื่นตัวเพื่อเอาวอลลุ่มถ้าสมมุติว่าอาหารเนี่ย ซื้อจากที่อื่น 100% ต้นทุนสูง เราต้องหาวิธีลดต้นทุนค่ะแล้วก็ถ้าสมมติราคาไข่ตกต้องหาวิธีแปรรูปทำอย่างอื่นเพิ่มเช่นทำไข่เค็มอย่างของจูนก็ทำไข่เค็มสมุนไพรจากที่ไข่วิกฤตจาก3 บาทกลายเป็นฟองละ10 บาทเราก็สามารถไปต่อได้แล้วเผลอๆเราก็ได้ทุนตรงนั้นเพิ่มมาอีกมาต่อยอดได้ด้วยแล้วอีกอย่างคือ จูนไม่ค่อยขายผ่านพ่อค้าคนกลาง จูนจะทำตลาดที่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ B2C ก็คือว่าจากของเรา ถึงผู้บริโภคโดยตรง เราก็สามารถตั้งราคาได้ในราคาที่ลูกค้าพึงพอใจโดยที่ไม่ต้องโดนกดราคาจากพ่อค้าคนกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทิ้งท้ายด้วยเคล็ดลับ สุดยอดของการเลี้ยงเป็ด ฮะ
ก็คือต้องเปิดเพลงให้ฟังเพราะว่าที่บอกว่าไข่ที่ได้เป็นไข่เป็ดอารมณ์ดีก็คือว่าไข่จะฟองใหญ่แล้วก็ไม่เหม็นคาวเพราะว่าเป็ดเนี่ยได้ฟังเพลงตลอดทั้งปีคือเป็ดเนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่เครียดง่าย ถ้าเป็ดเขาเครียดเนี่ยอัตราการไข่จะลดลง ขนาดของไข่ก็จะเล็กลงด้วย แต่ของจูนเนี่ยไข่กลางไข่เบอร์กลางเนี่ยมีประมาณแค่ 30% 70% นี่คือไข่ขนาดจัมโบ้
เนื่องมาจากเปิดเพลงอะไรครับ
ก็ ตามทฤษฎีเขาบอกต้องเป็นโมซาร์ทคลาสสิกแต่เราอ่ะต้องให้คนเลี้ยงมีความสุข แล้วก็เปิดลูกทุ่งกับหมอลำด้วย <laughs> ให้พบกันครึ่งทางคนเลี้ยงมีความสุข
ครับ
เป็ดก็มีความสุขด้วย
ครับนี่ก็เป็นความรู้ เรื่องของการเลี้ยงเป็ดนะครับที่ถ้าหากว่าใครทำตามที่น้องจูนว่ามานี่ก็ยืนยันว่าได้ผลแน่นอนนะครับแล้วก็ได้ไข่เป็ดที่มีคุณภาพดีด้วยนะครับแต่ว่าถ้าใคร ดูคลิปนี้แล้ว ยังแบบไม่กระจ่างตรงไหน ก็สอบถามน้องจูนได้
ค่ะ
นะครับ จะสอบถามน้องจูนได้ทางไหนครับ
สามารถสอบถามได้ที่
ครับ ครับ
Facebook Fanpage เขียนว่าไร่ธารธรรมค่ะ สามารถ inbox มาได้เลย
ครับขอบคุณน้องจูนมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ